เมื่อไม่นานมานี้หลายคนอาจจะเคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับกีฬามวยสากลสมัครเล่นที่เกือบถูกตัดออกจากการแข่งขันโอลิมปิกเกม 2028 เรื่องนี้เกิดจากปัญหาความไม่โปร่งใสในการบริหารงานและการตัดสินของสมาคมมวยสากลนานาชาติหรือ IBA ซึ่งเป็นองค์กรที่ดูแลนักกีฬามวยสากลสมัครเล่นมาอย่างยาวนาน ปัญหาต่างๆครับสะสมมาหลายปีโดยเฉพาะเรื่องการตัดสินที่ถูกตั้งคำถามถึงความยุติธรรมรวมถึงการบริหารที่ไม่โปร่งใสทำให้คณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือ IOC ตัดสินใจปลด IBA ออกจากการมีส่วนร่วมในโอลิมปิกตั้งแต่ปี 2023 ส่งผลให้นักกีฬามวยสากลสมัครเล่นตกอยู่ในภาวะสุ่มเสี่ยงอาจไม่ได้ไปต่อในโอลิมปิก 2028 ที่ลอสแองเจลิส แต่ล่าสุดมีข่าวดีสำหรับวงการมวยครับ IOC ได้ตัดสินใจรับรอง เวิลด์ บ็อกซิ่ง ให้เข้ามาทำหน้าที่เป็นองค์กรที่ดูแลกีฬามวยสากลสมัครเล่นเป็นการชั่วคราว ซึ่งการรับรองนี้ถือเป็นการเปิดทางให้มวยสากลสมัครเล่นกลับเข้าสู่โอลิมปิก 2028 อีกครั้ง การตัดสินใจในครั้งนี้ครับเกิดขึ้นหลังจากที่ IOC พิจารณาแล้วว่า เวิลด์ บ็อกซิ่ง มีแนวทางบริหารที่อิสระและโปร่งใส มีเป้าหมายเพื่อพัฒนากีฬามวยอย่างแท้จริง แม้ว่าจะเป็นเพียงการรับรองชั่วคราวแต่ถือว่าเป็นก้าวสำคัญของวงการมวย เพราะนี่หมายถึงโอกาสที่นักกีฬาทั่วโลกจะมีเวทีการแข่งขันที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั่นก็คือโอลิมปิก และการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ครับอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิรูปครั้งใหญ่ที่จะช่วยสร้างมาตรฐานการแข่งขันที่ยุติธรรมโปร่งใสและส่งเสริมให้กีฬามวยก้าวไปข้างหน้าอย่างแท้จริง